วันนี้กรรมาธิการตำรวจต้องการที่จะมาทำงานร่วมกับพี่น้องข้าราชการตำรวจทุกๆนายทั่วประเทศ รับฟังถึงปัญหาแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นชั้นประทวน ชั้นสัญญาบัตร เราต้องการความเป็นธรรม คืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจทุกๆนาย และวันนี้ดิฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบปะพูดคุย มอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้สามเครื่อง และถุงยางชีพให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจและครอบครัวตำรวจ ขอให้ทุกท่านในที่นี้ทราบว่าเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องภาคใต้ พวกเราพร้อมที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง มีปัญหาอะไรสามารถมาถึงเราได้ จุดไหนที่เราสามารถที่จะผลักดันและดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว เราจะทำเพื่อบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่ศูนย์ฝึกภาคแปด ก็ได้รับฟังถึงปัญหาที่ที่ท่านเผชิญอยู่ตอนนี้
มาแล้วก็ขาดทุกอย่างเลย ดังนั้นนะครับคณะกรรมาธิการตำรวจเขาอยากจะมาดูเรื่องเหล่านี้ให้กับทุกโรงเรียนนะครับ เราจะดูแลเป็นอย่างดี ท่านจะต้องการอะไรเราทำได้เราจะทำให้ เพราะเรามีความตั้งใจที่จะให้ศูนย์ฝึกและก็โรงเรียนตชดนี้เป็นเป้าหมายที่จะพัฒนา คนที่ด้อยโอกาส
ต้องขอขอบคุณแทนพ่อแม่พี่น้องตลอดจนข้าราชการตำรวจทุกท่านในเขตพื้นที่ที่ท่านกรรมาธิการตำรวจเนี่ยเข้ามาที่ศูนย์ฝึกซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อน ก็จะขอรับหน้าที่ประสานงานต่อนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกคนเพื่อนสสทุกคนในณโอกาสนี้เลยครับขอกราบขอบพระคุณครับผม